เลย ได้เรื่อง เล่นเนี่ยเปื้อนน่ะเนี่ย เนี่ยเปื้อนอะไรมาเนี่ย ฮะ เนี่ย ไปนอนทับอะไรมาเนี่ย คุ้ยขี้ดินเปียก เดี๋ยวพี่ตุลไม่กิน เดี๋ยวไอ้แดงเข้ามาไม่ต้องกินเลย มันกินหมด กินข้าวด้วยลูก กินข้าวด้วย อย่าเลือกกินแต่ไก่ ไก่บด มันปนกับข้าวมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่เนื้อละ คือไก่บดที่กินละ เร็ว ปนข้าวเม็ดด้วยเนี่ย กินข้าวลูก ขนจะได้สวยๆ เร็วๆ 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 แม่จะไปตักข้าวแล้วเนี่ย จะกินบนบ้านไหม แม่เอาอุ้มไปบนบ้านไปไหม หึ จะกินบนบ้านไป เดี๋ยวพี่ตุลตีนะ อะไรติดเต็มหมดแต่เล่นสกปรกจริงเลย กินข้าวเร็ว เร็ว เดี๋ยวแม่ตักน้ำให้ ชักเลือกเลยนะ ไม่เห็นกับไม่กินนะ กินเร็วๆ ยืนกินดีๆ เร็ว ตูน ไอ้แดงย่องมาแล้วนู่น แดงย่องมากินแล้วน่ะ ไปกินนี่มานั่งมองน้องทำไมล่ะ ห้องตัวเองก็มีไปกินแล้ว เร็วๆ ค่ะ เนี่ย กินลูกกินค่ะ กินให้หมด มีอะไรติด กิน เร็วๆ กินเยอะๆ กินเยอะๆ เร็วๆ เร็ว แม่เก็บแล้วนะ ไม่กินแล้วแม่เก็บแล้วนะ เนี่ย เนี่ย ไปกินบนบ้านไป แม่ไปไว้บนบ้านให้ไป มา มาเนี่ย ไอ้แดงเข้ามาลักกินหมดเลยเนี่ย มาเร็ว ไปกินเลย ไปกินของตัวเองเลย เร็ว มาลูกมา เร็ว แดงน้อย มาเลยหมดเลย ไปขุดคุ้ยเอาแปรงน้ำมันที่ไหนมา มา ไปกินข้าวก่อน มันดื้อจริงนะเนี่ย ไปค้นอะไรต่ออะไรมาเล่นเนี่ย ดำไปหมดเลย โอ้ มาขึ้นมา ไปกินข้าวเลย แม่ตักน้ำให้ก่อน ไป กินเลย เดี๋ยวแม่ตักน้ำให้ กินนะ ไป น้องกินแล้ว น้องขึ้นไปกินแล้ว แม่น้ำให้น้องกิน เดี๋ยวเข้ามากินเที่ยงเลย เดี๋ยวแม่ไปตักข้าวใส่ถุงแล้ว อ้าว อย่าค้นข้องมาเล่นนะ รู้ไหม นั่น นั่น พี่ตุลไปแล้ว พี่ตุลไปแล้ว เร็ว ตุลไปแล้ว เดี๋ยวมันขึ้นมาแย่งเลย เร็วๆ เลย เร็วๆ เลย นั่น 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 ไหน ไหน พี่ตุลมาแย่งแล้ว เอาเร็วเร็ว เร็ว กินข้าวลูก กินข้าว มันเก่งครับ กินข้าวเก่งครับ เดี๋ยวแม่ไปตักข้าวก่อน เดี๋ยวแม่ไปตักข้าวใส่ถุงก่อนเร็ว เอา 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 ไหน ไหน พี่ตุลใช่ไหม พี่ตุลวิ่งไปไหนมาไหนเนี่ย เนี่ย วิ่งขับไอ้แดง เลย ไอ้แดงเข้ามาลักข้าวกินน่ะนะ ลูกกินข้าวนะ เดี๋ยวไอ้แดงเข้ามาลัก เร็ว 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 แม่ปิดตูก่อน หนูเล่นบนบ้านเนี่ยก่อนนะ อยู่ข้างล่างไม่ได้ เดี๋ยวไอ้แดงมันกัดเอา มันมาจากไหนไม่รู้น่ะ ไอ้แดงมันมาจากไหนไม่รู้ กินข้าว กินข้าว กินข้าวค่ะ กินข้าวเก่งค่ะ เร็ว เดี๋ยวค่อยลง เดี๋ยวแม่เอาลง เดี๋ยวแม่ไปตักข้าวก่อน นั่งจ้องอย่างเงี้ย มากินข้าวให้หมด ไปไหน ไปที่นอนแล้ว หนูไปไหน ไปไหนนะ ไปนอน ไปนอน แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ มากินเร็วๆ มาเร็วๆ มาเร็ว นอนแล้ว กลับขึ้นบ้านไปนอน ไม่กินแล้วข้าว แม่ไปแล้วนะ มาลูกมา มากินข้าวให้หมดก่อนเร็ว เร็ว เร็วครับ เดี๋ยวแม่ไปตักข้าวหน่อย มากินข้าวให้หมดเร็ว มาเร็วๆ มาเก่งเร็ว มาเก่งก่อนเร็ว เอาละ เข้าใต้โต๊ะแล้ว มา ฟังเสียงละ เข้าที่นอนตะข้องละ มาเร็วๆ เลย เร็ว จะมาไหม ไม่มาแม่ไปแล้วนะ มาเร็ว นี่ก็ให้ไปกินไม่กิน มานอนเฝ้าน้องเนี่ย น้องจะออกมาไม่ได้เนี่ย ผิดแล้ว ไป โน่ไปกินเร็ว เดี๋ยวแดงเข้ามาดู ดู ลุกดิ ลุกไปกินข้าวไป ไปลุกไป เร็วเร็ว เก่งเร็ว ลุกเร็ว เนี่ยไฟตากแดดเป็น ไปลุก เร็ว จะกินไหมเนี่ย น้องมันกินจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ไป ลุกสิ ไป เดี๋ยวไอ้แดงมันเข้ามากินหมด แม่ไม่ดูให้นะ แม่จะไปตักข้าวเร็ว เร็วเร็ว ลุก ลุกเร็ว ลุกเร็ว นี่จะไปตักข้าวแล้ว อ้าว มันนั่งเฉยอย่างนี้ล่ะ เร็วๆ ลุก